สวัสดีครับผมมันผินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็บรรยากาศยามเช้าครับนั่งทาน อาหารอยู่ที่ปีนังนะครับฟ้าสวยเลยครับ ที่ปีนังนี่ฟ้าสวยมากครับแล้วก็มีทานชาก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ สั่งจากร้านตรงเนี้ยข้างทางนะครับราคา4 หยวนใส่ไข่ด้วยนะฮะจานเล็ก อันนี้ให้ดูกาแฟนะครับเรียกโกปีนะฮะ โกปีนะฮะก็จะมีนมข้นใส่มันด้วยนะครับ ก็ ถ้าเราไม่ทานกาแฟ หวานนะฮะก็ให้เอา ก็ไม่ต้องเอาช้อนเนี่ยช้อนที่เขาให้มาก็ไม่ต้องคนนะ ก็ทานในข้างบนนะครับอันนี้เป็นหรือว่า ถ้าจะหวานนิดหน่อยก็คนนิดหน่อยอย่าไปคนทั้งหมดนะฮะนี่เป็นเทคนิค อันนี้ก็ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับชาก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ ลักษณะจะเหมือนคือเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ ก๋วยเตี๋ยวคือเส้นแป้งข้าวเจ้าอย่างเงี้ยภาษาจีนนะภาษาจีนกลางเรียกขอเถียวนะฮะขอเถียว นะฮะเถียวก็คืออะไรที่มันเป็น ยาวๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับคำว่าภาษาเหมือนกับ คำว่าแถวในภาษาไทยนะ เนี่ยขอเถียวนะฮะ อันนี้ก็ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับภาษา อันนี้เป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาฮกเกี้ยนนะครับฮกเกี้ยนกับแต้จิ๋วซึ่งเมืองไทยจะ มีเยอะเนี่ยจะภาษาคล้ายคลึงกันนะครับนะฮะ ฮกเกี้ยนในจีนกลางก็จะเรียก ฝูเจี้ยนนะฮะถ้า เป็นแต่ภาษาเขาจะเรียกเป็นภาษาตระกูลหมินหนานนะครับอันนั้น เป็นเรื่องเทคนิคไปครับไม่ต้อง ลงไปรายละเอียดแต่ว่า ของแต้จิ๋วเนี่ยเขาจะเรียกเฉาโจวนะครับภาษาจีนกลางนะฮะ ผมนักท่องเที่ยวมานะครับ คงหาอาหารเช้าทานนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีใส่ไข่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ เนี่ยครับ เส้นเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นเส้นจันทร์เนี่ยก็ใส่ถั่วเพิ่มเข้าไปเนี่ยเกือบจะเป็นใส่กุ้งแห้งเข้าไปเกือบจะเป็นผัดไทยแล้วนะครับ เพราะว่าผัดไทยกับชาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน แต่ที่นี่เนี่ย มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มีหอยแครงนะครับนี่มีกุ้งนะครับ มันก็จะแพงตรงนี้นะครับนี่มีหอยแครงนะครับเป็นลักษณะที่ ไม่มีในเมืองไทยนะฮะ ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับชาก๋วยเตี๋ยว เนี่ยสั่งได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นอินโดนีเซียเขาจะเรียกหมี่โกเร็งนะฮะหมี่โกเร็งอันนี้ใส่ที่นี่เขาจะใส่กุนเชียงด้วยผมเห็นหลายร้านแล้วฮะมีกุนเชียงแล้วก็มีถั่วงอก ถั่วงอกนี่เป็นลักษณะของอาหารจีนพวกก๋วยเตี๋ยวทางใต้นะถ้าเป็นทางเหนือทางภาคกลางประเทศเนี่ยเขาจะไม่ใส่ถั่วงอกในก๋วยเตี๋ยวเด็ดขาดเลย นะฮะในพวกอาหารเส้นเด็ดขาด เราต้องบอกว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวนี่คือเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะ ฮะการกินก๋วยเตี๋ยวหรือขอเตี๋ยวเนี่ย เป็นทางใต้นะมณฑลทางใต้นะฮะ แถวกวางตงนะฮะกวางตุ้ง นะฮะ แต้จิ๋วก็จะอยู่ส่วนหนึ่งของกวางตงนะฮะ ฝูเจี้ยนหรือฮกเกี้ยนนะฮะ กวางซีหนานหนิงนะฮะ ตรงนั้นเนี่ย แถวเนี้ยที่นิยมกินเส้นแป้งข้าวเจ้าแต่ทางเหนือเนี่ยเขาจะทานเมี่ยนนะฮะเมี่ยนก็คือแป้งที่ทำจากข้าวสาลีเส้นที่ทำจากข้าวสาลีนะฮะ นั้นจะเป็นเมี่ยนหมดทางเหนือนะครับแทบจะหาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินยาก เมืองจีนเนี่ยเพราะนั้นใครไปจะหาก๋วยเตี๋ยวทานยากนะครับเส้นที่เป็นแป้งข้าวเจ้า ต้องไป ลงมาทางมณฑลทางใต้ถึงจะได้ทานนะฮะอันนี้ก็เล่ามาเป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ฟ้าสวยมากครับ วันนี้นะฮะ เราทิ้งท้ายไปที่ตึกตรงนู้นนะครับใครชอบถ่ายรูปก็อย่าลืมมาเที่ยวปีนังนะฮะ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ผม